สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ <coughs> พี่น้องมาเบิ่งประโยชน์ของซุ้มที่ซื้อมาใหม่เมื่อวานครับ เฮาบ่ได้ตัดยอยมันออกครับพี่น้องเบิ่งมันสามารถที่สิบังแดดได้ครับ บังฝนได้ครับ บังลมก็ได้ครับ และที่สำคัญคือ เป็นที่หลับที่นอนที่แบบว่าสบายใจครับ นอนหลับสบายเบิ่งได้ครับพี่น้อง จอบเบิ่งก็ได้ครับพี่น้อง ป๊าด พุ้นมีชั้น VIP ครับ <laughs> มีชั้น 2 VIP ครับ ปกตินี่เฮาสินอนได้คนเดียวเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าถ้านอนทางไอ้ทะแยงมุมนะครับ เพราะว่ามันบ่สุดขานะ เฮาสินอนทะแยงมุม แต่นี่เฮานอนได้สองคนหรือสิสามคนสี่คนก็ได้ครับ สามารถขึ้นซ้ายขึ้นขวาได้เลยนี่ แต่นี่คือ <coughs> มีชั้น 2 ปรับอากาศครับพี่น้อง ชั้น 2 VIP ครับ นี่ ซุ้มอเนกประสงค์ สามารถนอนได้แบบสบายใจครับ เมื่อคืนพ่อลุงก็นอนนี่ครับ นอนไอ้จนว่าอิ่มพุ้นล่ะจั่งค่อยตื่น ส่วนพ่ออาชิตะขึ้นดาดฟ้าครับ แดดไล่ <laughs> นอนในข้างระเบียง แดดออกมาปุ๊บแดดไล่ตื่นลงมานอนข้างล่างต่อครับ นี่พ่อลุงก็เลยได้ขึ้นชั้น 2 VIP ครับ ปรับอากาศ บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ ถ้าได้มาอีกตัวหนึ่ง เฮาก็สิมาตั้งระหว่างซุ้มกาแฟครับ ลงหม่องนี้พอดีครับ เฮาขยับพื้นที่ไว้แล้วครับพี่น้อง นี่ ตัวหนึ่งมันก็สิมาลงนี่พอดี นี่ ลงหม่องรถมอไซค์จอดพอดีครับ แล้วบัดนี้หม่องข้างหลังซุ้ม ข้างหลังซุ้มเฮาก็สิเอาพวกไม้ประดับครับ ไม้ประดับ ไม้มงคลพวกนี้แหละครับพี่น้อง ปลูกตั้งวางข้างล่างนะครับ เรียงกัน ให้เกิดความสวยงาม ส่วนด้านข้างเฮาสิเหลือไว้ย่างครับ ด้านข้างสิเหลือไว้ให้คนย่างเนาะครับเนาะ เพื่อย่างไปย่างมา อ้อมไปอ้อมมานะครับพี่น้อง เพิ่มความสวยงาม เพิ่มไอ้เวลานี่แหละครับ พ่อๆ แม่ๆ แต่ละคนมาบ้านมาเยี่ยมบ้านก็มีหม่องนั่งพักนั่งเซานะครับ มีหม่องนั่งเล่นนั่งหัวกัน นั่งกินกาแฟ กินข้าว กินขนม กินอิหยังกันก็ว่ากันไปครับ นี่ตอนนี้ปลาก็เริ่มหาเบิ่ง ปลาในจังแม่นหากินดีครับพี่น้องพู้น อ้อมบ่อเลยเด้เพิ่นหากินไอ้น้ำหญ้าน้ำหยังนะ น้ำขึ้นหลายครับพี่น้องขึ้นแบบ จนบ่สามารถเปิดน้ำพุได้ครับ มันท่วมหัวน้ำพุไปเลยแหม บ่าวโทนเฮ็ดน้ำพุตัวนี้คือเพื่อน้ำขึ้นเลยเด้นี่ เฮ็ดขึ้นจนสูงยกขึ้นสูงเลยครับ แต่ว่าก็บ่หวิดที่มันสิท่วมนะ โอ้ ปูได้ปุ๋ย ปูได้ปุ๋ยมา ได้ปุ๋ยสูตร15ครับ เนื่องจากข้าวเพิ่นกลมแล้ว สูตร15 15 15นี่คือเร่งผลผลิตครับ เป็นปุ๋ยสูตรเร่งผลผลิตเนาะ ให้ไอออกฮวงอ่ะ เว้าซื่อคือถ้าแม่นใส่ข้าวก็ให้ออกฮวง ถ้าแม่นใส่ผักใส่ผลไม้ก็คือออกหน่วยอ่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งผลผลิตครับ สูตร15 15 15ก็เป็นข้าวนาปูเพิ่นกลมแล้วว่าซั่นเถาะ เพิ่นตั้งท้องแล้ว ก็เลยได้เอาปุ๋ยสูตรนี้มาใส่ครับ นี่ข้าวงามครับ ปีนี้ข้าวนาปูเพิ่นงามครับ ได้ใส่ปุ๋ยสูตร15ก่อนบ้านก่อนเมืองเขา นาอื่นเขายังเสยอยู่ นาอื่นเขายังใส่ยูเรียเร่งใบอยู่ <laughs> เร่งใบเร่งต้นอยู่เลย โดนี่ออกทุกเฟรมอีหลีเด้โด บ่ว่าผู้ใดสิถ่ายอยู่หม้องใดโดต้องไปยืนไปฟังนำนะ เพราะว่าอยากสิเป็นยูทูบเบอร์คือกันโดวะ สิไปยืนมายืนฟังเพื่อที่สิเรียนรู้วิธีการเว้าของเฮาเด้ กดตับตะไคร้ตับไตกดแต่ประมาณนั้นนะครับ งาต้นแคครับ ต้นดอกแคมันหล่นลงบ่ทันได้เก็บขึ้นครับพี่น้อง บรรยากาศ ถือว่าแข็งแรงนะพี่น้องไอ้ชั้นวางของเพิ่นพอลุงขึ้นไปนอนได้แล้วนี่ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ ถ้าขึ้นไปนอนเทิงๆใดนี่ บ่หักบ่พังบ่โค่นนี่ <coughs> ถือว่าใช้ได้ครับ มีค้ำยันมีไอ้ตัวล็อกตัวยึดของเพิ่นเฮ็ดถือว่าเฮ็ดดีครับก็สมราคาละพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากฮู้อยากติดต่อจั่งใดเดี๋ยวบ่าวโทนสิไปร้านเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวสิอัดคลิปไอ้แนะนำร้านให้พ่อแม่พี่น้อง FC หลายคนสนใจนะครับบ่ว่าสิอยู่ศรีสะเกษหรือว่าต่างจังหวัดก็สิให้โทรติดต่อสอบถามเพิ่นเอานะครับ ว่าเพิ่นส่งบ่ราคาส่งเท่าใดจั่งใดแนวใดแบบใดก็รอติดตามครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิไปร้านเพิ่นอีกจักรอบอยู่ครับพี่น้องเพราะว่ามีหลายคนสนใจเนาะครับเนาะอเนกประสงค์ครับพี่น้องใส่นั่งเล่นนั่งพักเอาไว้บ้านก็นี่แหละครับ เอาไว้ต้อนรับแขกต้อนรับ FC เป็นซุ้ม นั่งพักนะครับพี่น้อง ถ้าเอาไปไว้ท่งไฮ่ท่งนา หาหม่องยึดดีๆ ก็สิเป็นเถียงนาที่แบบว่าดีครับพี่น้อง เถียงนาดีเลย เฮาสิแอ้มอิหยังเพิ่มเติม หรือว่าสิล้อมอิหยังเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตอนนี้พ่อลุงว่านอนบ่ได้แล้ว <laughs> พ่ออาชิตาบรรเลงเพลงแล้วครับ <laughs> พ่อลุงว่าพ่ออาชิตาบรรเลงเพลงแล้ว ตอนนี้เปิดโหวตแล้ว บ่สามารถที่จะนอนได้แล้วตอนนี้ พลิกซ้ายพลิกขวา พลิกขวาพลิกซ้าย กลิ้งมากลิ้งไป <laughs> เมื่อวานพ่อลุงก็มาพ้อน้องอยู่หน้างานครับ เดินทางมาก็มาแวะอยู่ห้วยทับทันเลยนะครับพี่น้อง ทีมงานรถตู้เพิ่นก็เดินทางไปงานก็ไปพ้อกันอยู่พุ้นนะ แต่เวลาเลิกงานเลิกหยังพ่อลุงเพิ่นก็เดินทางกลับมาบ้านนำ เพื่อที่สิมาพักผ่อนอยู่นี่ครับ มานอนอยู่นี่ แล้วก็เมี้ยนของเก็บของกันครับ เพื่อที่สิเตรียมเดินทางต่อบ้านแพงโกสุมพิสัยครับพี่น้อง ก็มื้อนี้แหละครับ ตอนนี้คือพักผ่อนอยู่ครับพี่น้อง 8 โมงกว่า ยังบ่ทันตื่นเนาะ กับข้าวก็เฮ็ดไว้รอเรียบร้อยแล้ว มีอิหยังแหน่ก็รอไปติดตามในช่องของป้านางกับช่องของป้าวันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามื้อนี้มีเมนูอิหยังเฮ็ดไว้ท่าทีมงานรถตู้ตื่นขึ้นมาสิได้กินข้าวอาบน้ำแต่งตัวเมี้ยนของเก็บของ เตรียมเดินทางกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยหนองอิงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ